ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ หลายท่านสงสัยว่าทำไมเลือกส่งเสด็จกลับอินเดียที่กระบี่ ทุกอย่างล้วนมีเหตุผลมีที่มาและเชื่อมโยงกัน กระบี่ถูกเลือกเป็นพื้นที่ส่งเสด็จครั้งประวัติศาสตร์ การที่คนไทยมีโอกาสได้กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้ เหตุผลหนึ่งคือ ปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษา ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์ว่า อินเดียได้รับพระอรหันตธาตุที่อัญเชิญมาในครั้งนี้ คืนจากพิพิธภัณฑ์วิกตอเรียอัลเบิร์ตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ได้บรรจุเอาไว้ในวิหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไม่เคยเสด็จออกนอกประเทศเลยเป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ปี และเสด็จมาที่ไทยเพราะธรรมราชา ผู้เป็นจอมทัพแห่งธรรมเป็นที่แรกในโลก ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ที่ตัวเลขทั้งสองตรงกัน โดยวัดที่เป็นสถานที่ส่งเสด็จพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุกลับอินเดีย คือวัดมหาธาตุวชิรมงคล ซึ่งเป็นชื่อที่เป็นมงคลยิ่ง ปรากฏพระนามวชิระ ซึ่งเป็นพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะการอัญเชิญมาก็เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาด้วย ด้วยเหตุนี้กระบี่จึงถูกเลือกให้เป็นพื้นที่ส่งเสด็จระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปกติแล้วการเปิดให้สักการะพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ อินเดียจะเปิดให้สักการะปีละหนึ่งวันเท่านั้น แต่คนไทยโชคดีมาก ที่ได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุถึง ยี่สิบหก วันด้วยกันในหนึ่งปี ซึ่งไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยปีจะมีโอกาสแบบนี้อีก และหากสังเกตให้ดีจะเห็นว่าพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุอัครสาวก เป็นเหมือนกระดูกทั่วไป สื่อให้เห็นว่าพระองค์เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่เหมือนกับเรา แต่สามารถค้นพบทางดับทุกข์สู่พระนิพพาน แล้วทรงได้พระราชทานแนวทางแห่งการดับทุกข์ ไว้ให้เราชาวพุทธทุกคนแล้ว โอกาสมหามงคลนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ชาวพุทธของไทยและประเทศเพื่อนบ้าน จะได้กล่อมเกลาจิตใจ ยกระดับจิต ใช้ชีวิตแบบรู้ลมหายใจเข้าออกตามรอยพระพุทธองค์